ครับ สวัสดีครับ เอ่อ ผมขอออกมาพูดถึงเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างนะ ว่าใครอยู่ช่องทางไหนดูผ่านลิงก์ผ่านไลน์ผ่านโปรแกรมนะ ที่มีอุปกรณ์เนี่ยหลุดออกมาใช้งานในการรังแกคนนะ แต่ก็มีทั้งดีมีทั้งไม่ดีสะสมปนกันไปนะ ใครที่ดูผ่านช่องทางผ่านลิงก์ผ่านไลน์นะผ่านลิงก์ผ่านไลน์ผ่านโปรแกรมบางอย่างบางตัว การดักฟังการทับแอปสลับแอป เวลาเปิดมาก็จะเห็นว่าเราคุยอะไรกันนะฮะ แล้วก็เออมีมีมีคนให้เห็นนะ มีคนให้เห็น ว่าทำอะไรนะฮะ คือ พูดง่ายๆอ่ะ ถามว่าผมจะดำเนินคดีตามกฎหมายนะมันทำได้แต่ผมไม่อยากจะสนใจนะ ไม่อยากจะสนใจนั่นนี่ว่านะว่ายังไงนะ ก็สุดแล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมในสิ่งที่ก่อสร้างทำดีก็ได้ดีทำไม่ดีก็ได้ไม่ดีนะประมาณนี้นะฮะ อย่าไปเชื่อเขาล่ำเขาเลยดูช่องทางไหนก็รู้หมดแหละนะฮะ รู้หมดแหละฮะอยู่ช่องทางไหนตัวใครตัวมันอะไรประมาณนั้นคลิปนี้ bye bye สวัสดี คลิปนี้ bye bye สวัสดีนะครับผม